สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาพบกันแล้วกับฝนพารวยนะครับกับ แนวทางเด็ดๆนะครับเมื่อนี้มาแสดงความยินดีนะครับกับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่ได้โชคได้ลาภกันไปนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อนะครับ ปูบ่ได้กะบ่เป็นหยังนะครับเนาะงวดหน้ายังมีอีกนะครับสู่ต่อไปนะครับ แนวทางที่ฝนพารวยให้ไปนะครับเนาะสามเจ็ดห้านะครับว่าง่ายๆว่าสามเจ็ดเจ็ดสามนี่เข้าเต็มๆเลยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามฝนพารวยให้แนวทางไปเม็ดเดียวนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับเมื่อนี้กสิมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าตัวเลขแนวทางนะครับสามเจ็ดห้านี่ฝนพารวยได้มาแตาใสนะครับ ก็คือตัวเลขแนวทางสามเจ็ดห้านี่ได้มาจังไดนะครับ เอามานี่เป็นหยังคือจังมาแม่นคักแม่นแน่แท้นะครับ แม่นคักแม่นแน่แท้นะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับ ฝนพารวยฝันนะครับ ฝันก่อนวันหวยออกนะครับ ฝนพารวยฝันก่อนวันหวยออกนะครับ ฝันนะครับ ปูนะครับ ปูญาเพิ่นมาบอกนะครับ มาบอกหอนเฮี้ยนเลยนะครับ บอกคักบอกแน่นะครับ ย้ำให้คักย้ำให้แน่สามเจ็ดห้าตัวเดียวเลยนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ฝนพารวยก็เลยนำมาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกัน เพิ่นบอกฝนพารวยว่าเอาตัวเลขไปนั่นให้เอาไปฝากเอาไปตอน เอฟ ซี เด้อเพิ่นว่า แต่ว่าห้ามไม่ให้ฝนพารวยซื้อนะครับคันฝนพารวยซื้อนี่มันสิขัดโชคงูเพิ่นว่ามันสิขัดโชค เอฟ ซี เพิ่นนะครับ ก็คือพระภูมิเพิ่นมาเว้ากับฝนพารวยเลยย้ำให้ย้ำคักย้ำแน่กับฝนพารวยนะครับฝนพารวยก็บ่ได้ซื้อจักบาทเลยนะครับ ตัวเลขเจ้าของที่ปล่อยออกไปนะครับ ปล่อยออกไปก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสิได้มีโชคมีลาภนะครับก็ทำตามสัญญาทำตามสัจจะที่ให้ไว้กับพระภูมิเจ้าที่เพิ่นนะครับงวดหน้าฝนพารวยก็สิขอเพิ่นอีกคือเก่านะท่านผู้ชมนะครับให้เพิ่นมักโปรดมาผายนะครับให้เพิ่นมาเปิดมาผายนะครับงวดหน้านี่ก็สิซื้อคักๆล่ะคิดว่าสิซื้อคักๆล่ะฟันเต็มๆคักๆล่ะงวดหน้านะครับบ่ปล่อยนะครับเนาะเพราะว่างวดนี้ก็ทำตามสัญญาเพิ่นแล้วงวดหน้านี่ลูกหลานก็สิขอนะครับขอมาฝากมาตอนท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับแล้วก็สิขอให้เจ้าของซื้อเองได้นะครับเนาะให้เจ้าของซื้อเองได้เพราะว่าคันบ่ได้ซื้อนะครับเลขออกมากกะผลเพราะด้วยก็มี ภาระคือกันนะครับค่าน้ำมูกค่าน้ำมันนะครับในการเดินทาง นะครับแต่ละสถานที่นะครับเนาะไป แต่ละสำนักนะครับ บ่ว่าสิเป็นสำนักใดที่ว่าดัง บ่ว่าสิเป็นหม่องใดนะครับที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าให้โชคให้ลาภ เข้าตรงตามเป้าเป๊ะนะครับฝนเอาแล้วก็ไปตามมาให้นะครับไปตามไป หามาให้ไปหาตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมนะครับนะครับก็อยากได้คือกันนะครับ ตัวเลขนะครับก็ถือว่าเข้าคักเข้าแน่นะครับเข้าคักเข้าแน่ ปู่ย่าพระภูมิอยู่บ้านหั่นล่ะท่านผู้ชมนะครับปีที่แล้วนะครับห้างวดซ้อนนะครับปีที่แล้วนี่ห้างวดเลยนะครับปีที่แล้วเพิ่นมาให้ห้างวดซ้อนเลยนะครับงวดสุดท้ายนี่ ไปออกออมสินนะครับออกออมสินตรงๆเลยนะครับโดดไปออกออมสินนะครับงวดสุดท้ายที่เพิ่นมาให้นะครับเนาะ นี่แหละครับปีนี้นะครับคิดว่าปู่เพิ่นสิกลับขึ้นมาให้อีกแล้วนะครับก็คือเริ่มต้นใหม่ นี่น่าจะเป็นงวดที่งวดแรกเนาะ งวดเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ ฝนพารวยฟันธงห้าห้าน่าจะไม่มาอันนั้นบ่ในฝันอยู่แต่ว่ามันก็เข้าเต็มๆอีกนะครับงวดนี้ นะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับงวดนี้สามเจ็ดเจ็ดสามเข้าอีกนะครับปู่มาบอกในความฝันนะครับมาบอกมาย้ำคักย้ำแน่เพิ่นว่าตัวเดียวเลยที่เด็ดเลยเพิ่นว่านะครับในความฝันนะครับนอกฝนพารวยก็โอ้ยนะครับดีอกดีใจ นะครับเอาแนวทางฟ้าวมาเฮ็ดคลิปสั้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันแล้วก็ลง ในช่องบ่ว่าสิเป็น แฟนเพจนะครับ Facebook ฝนพารวยนะครับ YouTube ฝนพารวยนะครับแล้วก็ช่องต่างๆนะครับก็ได้ลงไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันนะครับก็หวังว่า คลิปที่ฝนพารวย เฮ็ดลงไปนะครับทำคลิป ลงไปนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ได้โชค ที่ได้ลาภนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็สิได้มีโชคมีลาภได้ ร่ำรวยเงินทองนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับหวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ที่ได้รับชมคลิปที่ฝนพารวยได้ ลงไปนะครับเนาะ นะครับตัวเลขนะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนตัวเลขที่ เมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานนี้เด้อท่านผู้ชมนี่นะครับตัวเลขชุดนี้ นะครับตัวเลขชุดนี้นะครับที่ ฝนพารวยได้ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ให้ท่านผู้ชมนะครับกระดาษแผ่นนี้พร้อมนะครับสมุดก็สมุดเล่มนี้แหละครับเขียนใส่กระดาษแผ่นนี้แหละ นะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางท่านผู้ชมไปแล้วก็ตัวเลขก็ถือว่าเข้านะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับเข้าเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับความฝันฝนพารวย ก็ถือว่าฝันดีฝันดีนะครับเนาะฝันดีอยู่แต่ว่าปู่ย่าเพิ่นห้ามบ่ให้คนบอกซื้อนะครับเพิ่นห้ามบ่ให้คนบอกซื้อก็อาศัย พี่น้องนะครับพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านเฮานี่แหละนะครับเนาะผู้ใด เออ ผู้ใดอั่นเอาไปลงทุนนะครับก็เอาไปได้นะครับ เอาไปลงทุนนะครับเนาะคิดว่าแนวทางที่ฝนพารวยให้ไปนะครับ ก็เอาไปลงทุนได้นะครับคันมักนะครับน่ามักเข้าก็จังเอาไปลงลงทุนนะครับ แต่ว่างวด งวดนี้นะครับงวดจะถึงนี้นะครับงวดใหม่นี่ ฝนพารวยคันมีความฝันอีหยังเด็ดๆนะครับฝนพารวยสิฟ้าวนะครับเอามาบอกมาตอนให้ท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านได้รับชมรับฟังน้ำกันนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเนาะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับร่ำร่ำรวยรวยด้วยกันทุกคนเด้อนะครับถูกหวย รวยเบอร์กันทุกงวดทุกงวดนะครับ เงินทองไหลนองเข้ากระเป๋ากันทุกคนเด้อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ